สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าทุกท่านครับเข้าไปชม ที่ดินอีกหนึ่งแปลงครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตำบลบ้านหอย อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ตรงนี้จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหอยนะที่ของเราจะห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหอยประมาณ1 กิโลเมตรครับ เส้นนี้เป็นถนนทางหลวงชนบทครับ เริ่มต้นที่บ้านหอยครับไป สนามกอล์ฟกบินบุรีสปอร์ตคลับออกไปเครือสหพัฒน์กบินบุรีได้ครับ การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับระยะทางประมาณ128 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณ125 กิโลเมตร ไปทะเลบางแสนครับชลบุรี ระยะทางประมาณ138 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปตัวเมืองปราจีนบุรีครับเปรียบเทียบจากห้างโรบินสันระยะทางประมาณ30 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปศูนย์ราชการประจำอำเภอประจันตคามครับ ระยะทางประมาณ11 กิโลเมตร การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ1 ไร่ 49 ตารางวา ยกแปลง 450,000 บาท นะเป็นที่สวนครับ ครับ1 ไร่ 49 ตารางวาครับแนวเขตนะจากตรงนี้ครับ แนวเขตจากหมุดนี้นะตัดขึ้นไป นะที่ของเราจะไม่ชนกับคอนกรีตนะครับจะมีแปลงหนึ่งกั้นอยู่ด้านหน้าตรงนี้ นะจะมีแปลงหนึ่งกั้นอยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับที่ของเราจะ จากหมุดนี้ครับตัดเข้าไปด้านใน แล้วก็ตามรั้วแนวเขตนะลงมาฝั่งนี้ครับ1 ไร่ 49 ตารางวาครับขายยกแปลงอยู่ที่ 450,000 บาทครับ เป็นที่สวนครับตรงนี้ ลูกค้าสามารถเอาแมคโครครับมาเคลียริ่งออกแล้วก็ปลูก พืชผักสวนครัวได้ครับปลูกทุเรียนปลูกบ้าน อย่างเช่นแปลงข้างๆตัวนี้ครับก็ทำสวน แตงสวนถั่วสวนบวบครับ สวนกล้วยปลูก ผลไม้ นะ นี่ครับแนวเขตยาวลงมานะจนถึงที่ เขาล้อมรั้วไว้นะครับตรงนี้ นะครับท้ายแปลง นะครับดินแบบนี้ก็สามารถปลูกทุเรียนได้นะครับนี่ครับแปลงตัวอย่างเลย นะเห็นปลูกไว้ครับ 2-3 ต้น นี่ แล้วก็ฝั่งนู้นครับอีกต้นหนึ่ง แล้วก็เป็นสวนกล้วยแล้วก็ปลูกแตงปลูกข้าวโพดครับได้หมดเลยครับ นี่น่าจะเป็นการทดลองปลูกนะทุเรียนครับ เห็นปลูกไว้ 3-4 ต้นนี่ครับ ครับสำหรับลูกค้าสนใจครับติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 ครับ 08601883 ตัวต่อด้วย 56 ธาราสังหาปราจีนยินดีพาทุกท่านเข้าชมที่ดินแปลงนี้ผืนนี้ วันนี้ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ช่องธาราสังหาปราจีนเลยมาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ธาราขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาล ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน โชคดีมีชัยทุกท่านครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ